ภาษาอังกฤษคืออาวุธสำคัญของอาชีพนักข่าว เพราะเปิดโอกาสให้เข้าถึงแหล่งข่าวจากต่างประเทศได้อย่างรวดเร็ว และหลากหลายมุมมอง สถานีข่าวของไทยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ อย่างที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ถือว่าทักษะภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักข่าวยุคใหม่ต้องมี
คือผู้ใหญ่ก็มีนโยบายมาเลย นักข่าวรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงาน
ฮะ
ต้องได้ภาษาอังกฤษ
อืม
มันทำให้หนึ่งการทำงานมีประสิทธิภาพสองมันทำให้สถานีดูมีมีภาพลักษณ์มากขึ้นที่ดีในทางที่แบบดูอินเตอร์ขึ้น
วันนี้ The Workshop จะพามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากนักข่าวมืออาชีพ พี่เก่งกฤษฎิน สุวรรณบุปผา พี่เก่งได้ใช้ภาษาอังกฤษในทุกบทบาทการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาช่อง สาม หรือ News Anchor ผู้บรรยายกีฬา Sports Commentator และ ที วี Host พิธีกรรายการทีมนี้พี่รัก
Who, who's your idol? You growing up here, play for Everton, and uh, when you start playing
Yeah.
football, who's your idol?
Um, at Everton or just
Any.
any, um, Zidane was my idol with Gascoigne.
Apart from football, how you stay relaxed and what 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 is your hobby? You have any other sports you play? You golf, tennis?
Um, I, I, I play a bit of golf uh, in my, in my free time.
และผู้ที่จะมาเรียนรู้การเป็นนักข่าวมืออาชีพในวันนี้ก็คือ มัดหมี่ เธอใฝ่ฝันที่จะเป็นนักข่าวมาตั้งแต่เรียนชั้นประถม และยังคงมุ่งมั่น ฝึกฝนทักษะการเป็นนักข่าวอยู่เสมอ ทั้งดูข่าวและฝึกอ่านข่าวด้วยตนเอง ตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะไปเรียนรู้การเป็นนักข่าวมืออาชีพ พี่เก่งครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ที่
่ะ
สวัสดีครับ
ที่เรานัดกันไว้ไงครับผมวันนี้พาน้องมาส่งตัว
ครับผม ครับ
น้อง
ค่ะ
ผม
ชื่อมัดหมี่ครับ
มัดหมี่
ค่ะมัดหมี่ค่ะ
มาจากเชียงราย
บอกว่าอยากเป็นอยากเป็นนักข่าวเนาะ
อยากเป็นนักข่าว
ใช่
จริงๆ basic การเป็นนักข่าวเนี่ยมาจากพื้นฐานเดียวกันหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนรู้ไป
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาทัวร์เดี๋ยวตรงนี้พี่จะพาเดินเข้าไปดูก็จะเป็นฝ่ายข่าวของเรานะครับ
ครับ
ทีมข่าวหลายโต๊ะนะครับการเมืองเศรษฐกิจสังคมก็นั่งแปลข่าวอยู่
ครับ
Translator เป็นคนแปลข่าวที่ต้องเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษ
อืม อา อา
ที่พี่ทำหลักๆเลย เห็นหน้าก็คงรู้ว่าเป็นข่าวกีฬา
ๆ ครับ
นะครับ ข่าวกีฬานี่ก็จะมีศัพท์แสลงเยอะมาก
ฮะ
Translator นี่ก็จะเป็นเฉพาะกิจของกีฬานะฮะ ก่อนที่พี่จะอ่านข่าวพี่ก็ต้องมาตรวจสคริปต์ข่าว
ครับ
ตอนนี้เป็นชั่วโมงของข่าวเที่ยง
ค่ะ
ทีนี้ข่าวที่ทีมงานส่งเข้ามาเนี่ยก็จะมาอยู่หน้าคอมไม่ว่าจะเป็นข่าวกีฬาต่างประเทศกีฬากีฬาในประเทศเขาก็จะเรียงกันไว้เป็นสคริปต์ คือสคริปต์เนี่ยนักข่าวเขียนมาแล้วก็จริงแต่ว่าก่อนพี่จะอ่านข่าวเนี่ยพี่จะมาลำดับความคำพูดให้มันเข้ากับ
อืมเป็นภาษาตัวเองอืม
เข้ากับปากเรา
อ๋อ
อืมอืม
นะฮะเพราะว่าผู้ประกาศข่าวแต่ละคนก็ มีภาษาของตัวเองนะครับ
ค่ะ
งานเบื้องหลังก่อนจะออกมาเป็นข่าวที่เราเห็นกันหน้าจอ มีทีมงานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่น่าสนใจในสายอาชีพข่าวกันครับ เริ่มตั้งแต่ translator หรือนักแปลข่าว ส่วนมาก translator จะเป็นผู้แปลเอกสาร คำนี้เนี่ยก็จะทำให้เรานึกถึงอีกคำหนึ่ง คือคำว่า interpreter หรือล่าม ซึ่งล่ามก็เป็นผู้แปลนะครับ แต่จะเป็นการแปลคำพูดระหว่างคนสองฝ่าย สองคำนี้เนี่ยใช้แตกต่างกัน แต่จำง่ายครับ เพราะ inter แปลว่าระหว่าง interpreter ก็คือล่ามแปลระหว่างคนสองฝ่าย ส่วน trans แปลว่าข้าม translator ก็คือผู้แปลจากภาษาหนึ่ง ข้ามไปเป็นอีกภาษาหนึ่ง ส่วนอีกตำแหน่งที่สำคัญของงานข่าวก็คือ news editor บรรณาธิการข่าว คำนี้เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะคำว่า editor นอกจากจะหมายถึงบรรณาธิการแล้ว ยังหมายถึงช่างตัดต่อได้อีกด้วย สองตำแหน่งนี้เนี่ยทำหน้าที่กันคนละอย่างกันเลยครับ News editor บรรณาธิการข่าว เป็นผู้รับผิดชอบภาพรวมของข่าวที่นำเสนอ ส่วน editor ช่างตัดต่อทำหน้าที่ตัดต่อเทปข่าว อย่างที่พี่เก่งกำลังพาเราไปดูนี่ไง
ทางซ้ายมือของเราก็จะเป็นตัดต่อเดี๋ยวนี้ทำงานหน้าคอมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับสมมุติพี่ส่งนักข่าวไปถ่ายข่าวฟุตบอลมา
ค่ะ
คู่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเก็บภาพการแข่งขันทั้งหมดเลยเป็น raw footage เก้าสิบ
อืม
อ๋อ
นาทีแต่เก้าสิบ
ค่ะ
นาทีเราไม่สามารถจะเอามาออกข่าวได้ทั้งหมดเวลาข่าวเราอาจจะเป็น
อืม
ค่ะ
หนึ่งนาที
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องนำมา edit edit ก็คือการตัดต่อ
ค่ะ
พอตัดต่อปุ๊บก็จะเอาเฉพาะจังหวะที่มันเป็นจังหวะสำคัญ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ตอนนี้พี่เก่งกำลังพาเราไปดูงานเบื้องหน้ากันแล้ว ข่าวช่อง สาม ที่เราเคยดูอยู่ที่บ้านทุกวันเนี่ย รายงานสดมาจากสตูดิโอแห่งนี้นี่แหละครับ อีกสักครู่พี่เก่งก็จะต้องเข้าไปรายงานข่าว แต่คนที่ตื่นเต้นกว่า ดูเหมือนจะเป็นมัดหมี่ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้มาเห็นการรายงานข่าวแบบสดๆ ทุกอย่างรอบตัวก็ดูน่าสงสัยไปซะหมด ไม่เว้นแม้แต่ป้ายหน้าสตูดิโอ
ตรงนั้นอะค่ะมันมี standby กับ on air อะค่ะคือยังไงเหรอคะ
ก็ standby ก็คือเหมือนกับตอนนี้ให้เตรียมพร้อมถ้าเกิดมีไฟ standby ขึ้นคือตอนนี้รายการยังไม่ได้ออกอากาศสดแต่ถ้าเกิด on air ขึ้นสีแดงก็แสดงว่าข้างในตอนนี้กำลังออกอากาศสดอยู่ใครที่จะเข้าจะออกก็ต้องระวังเรื่องเสียง
อ๋อ ค่ะ
มือถือต้องปิดอะไรทำนองนี้ก็จะเป็นสัญญาณบอกให้คนที่จะเข้าออกสตู รู้สตูก็คือสตูดิโอก็คือห้องที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยแหละที่ที่จะเข้าไปอ่านข่าวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในก็จะมีบทบาทของหลายคนทำงานอยู่ Anchor ก็คือผู้ประกาศ News Anchor เป็นผู้ประกาศนะครับ
ค่ะ แล้ว anchor ที่มันแปลว่าสมอทำไมถึงแปลว่านักข่าวอะคะ
อืม พี่ว่าเปรียบเทียบเป็นเป็นสำนวนอะเป็นเป็นตำแหน่งเป็นสำนวนที่เหมือนกับเป็นเป็นจุดหลักที่จะเป็นคนสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ที่สื่อระหว่างข่าวที่สถานีจะส่งออกไปให้คนดูเนี่ยมันต้องผ่านคนคนนี้คนนี้ก็เลยเป็น anchor เป็น news anchor
เรียกทั้งหมดก็คือเรียก anchor หมดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอยู่ข้างในสตูดิโอเราจะเรียก anchor
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็เรียก
reporter
reporter
ใช่ reporter เนี่ยไม่อยากเห็นอยู่ในนี้หรอกเพราะว่า reporter ถ้าอยู่ในนี้แสดงว่าไม่มีงานทำ
เออ
reporter ต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ส่งข่าวเข้ามานะครับก็จะมี
ครับ ฮะฮะ
cameraman เป็นช่างกล้อง
ครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่พี่เก่งต้องไปรายงานข่าวกีฬาแบบไลฟ์หรือการออกอากาศแบบถ่ายทอดสด งานนี้นักข่าวฝึกหัดของเราได้รับอนุญาตให้ตามเข้าไปดูการทำงานแบบใกล้ชิดติดขอบจอเลยทีเดียว
สวัสดีครับติดตามเจาะกีฬาเที่ยงวันนะครับเราไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ
ขณะที่ในสตูดิโอกำลังถ่ายทอดสดอยู่ ด้านนอกก็มี Information Board บอกข้อมูลให้ทีมงานได้รู้ครับว่า ตอนนี้เนี่ยแต่ละสตูดิโอกำลังถ่ายทำอะไรกันอยู่
อ่าที่ information board on air แปลว่าอะไร
On air
สอนพี่หน่อยเร็ว
ก็คือกำลังออกอากาศตอนนี้ใช่ไหมคะ
on air คือกำลังออกอากาศ live คือ
ไลฟ์ก็เหมือนกันหรือเปล่าคะ
แปลว่ารายการสด live บางคนอ่านว่า
อ๋อ
live งาน live มันแปลว่าอยู่อาศัย แต่ว่าในที่นี้มันคือ live
ค่ะ
ถ้า record คือ
กำลังอัด
คือใช่คืออัดรายการเพื่อไปออกอากาศทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่ใช่รายการสดนั่นเอง มันมี
อ๋อ
record กับ record
record and record
อ่า record ก็จะเป็น
ค่ะ
verb นะครับ record ก็จะเป็นคำนาม
อ๋อก็คือเป็น verb กับ noun แต่ว่าออกเสียงแตกต่างกัน
ใช่ ใช่
และน้องๆ เห็นคำว่า โอ บี ที่มีรูปรถอยู่ข้างๆไหมครับ คำนี้เนี่ยก็เป็นอีกคำที่จะได้เจอในวงการข่าวครับ เพราะว่า โอ บี ย่อมาจาก Outside Broadcasting หมายถึงรถที่มีอุปกรณ์พร้อมสำหรับการถ่ายทำนอกสถานที่นั่นเองตอนนี้เรากลับเข้าไปดูการถ่ายทอดสดในสตูดิโอข่าวกันครับ นั่น นักข่าวรุ่นเล็กของเราได้เจอกับนักข่าวมืออาชีพอีกคนหนึ่งแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อืมเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่นึกว่าจะเป็นการ์ตูน
ก่อนด้วยกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นกรีนด้านหลัง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีเทคนิค
จริงๆมันก็ไม่ไม่ได้ยาวอะไรมากนะ
ที่จะทำให้เกิดเป็นภาพ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นฉากหลังของพี่เก่งเนี่ยสวยมากของ
ลงเสียงคำสุดท้ายลงเสียงแล้วโยนเข้าไปเลย
ค่ะ
กีฬานะคะ
หลังจากที่ บี ซี เทโรนั้นเปลี่ยนมือผู้บริหารนะครับเราจะย้อนกลับไปดูความสำเร็จนะครับของทีมตลอด ยี่สิบสาม ปี
เข้าได้เหรอคะ นั่นแหละค่ะ ออกเป็นอย่างนั้นเนี่ยค่ะ ในทีวี
ใช่ใช่มันก็จะออกเหมือนในทีวี
เฮ้ยหนูอัดวิดีโอดีกว่า
ตอนนี้เธอกำลังออกทีวี
ถ้าเกิดเรายืนเนี่ยเราก็จะเห็น
ยังไม่มี
วันนี้เราได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษมากมายที่จำเป็นต้องใช้ในอาชีพนักข่าว และครูหญิงก็มีเกล็ดความรู้ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับอาชีพนักข่าวน่าสนใจมากๆเลย ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับ
ใครก็ตามที่อยากจะเป็นนักข่าวนะคะ จะต้องรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับวงการข่าววงการสื่อสารนะคำแรกที่ครูหญิงเอามาฝากวันนี้คือคำว่า news เรารู้จักคำนี้อยู่แล้วนะ news แปลว่าข่าว ต้องเติม s เข้าไปหนึ่งตัวนะคะ คือข่าวล่ามาแรงเลยเนี่ยตัว s เนี่ยนะ ถึงจะเป็นคำว่าข่าวนะ ถ้าเป็นคำว่าข่าวต้องมี s ทุกครั้ง เขียน new เฉยๆ ไม่ได้จะแปลว่าใหม่ โอเค อีกคำหนึ่งคือคำว่า breaking news breaking news คืออะไรคะ break ที่แปลว่าแตกอะเนาะ ข่าวแตกหรือเปล่าไม่ใช่นะ คือข่าวล่ามาแรงต้องมาดูตรงนี้ทะลุทุกอย่างมาเลย breaking news นะคะ จะเป็นนักข่าวก็ต้องรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับประเภทข่าวด้วยเหมือนกัน เพราะข่าวมีหลายประเภทมากเลย มีหลายสายข่าวมากนะคะ ประเภทที่หนึ่งเนาะ กลุ่มหนึ่งที่ครูหญิงจะเอามาฝากเป็นกลุ่มข่าวหนักๆเลยเนาะ อันที่หนึ่งที่เราแอบจะเด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบดูกัน แต่ควรจะดูนะลูก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา ก็คือเรื่องข่าวของ politics อ่า politics เติม s เสมอนะคะ politics ตรงนี้เติม s แปลว่ารัฐศาสตร์ หรือวิชารัฐศาสตร์ คือวิชาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนั่นเองนะคะคำนี้นะแตกออกเป็นคำว่า policy ก็เกี่ยวกับนโยบายก็ได้ political คือที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและ politician ก็คือนักการเมืองนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นมีข่าวระหว่างประเทศ ข่าวระหว่างประเทศคืออะไรคะ international affairs นะเติม s เพราะว่ามีข่าวหลายข่าวเลยนะคะ มีหลายธุระมากคำว่า affair แปลว่าธุระปะปังกันเลยนะคะ ถ้าธุระระหว่างประเทศก็คือ international affairs นั่นเองก็คือข่าวระหว่างประเทศ ที่ระหว่างระวังคำนี้ดีๆนะคำนี้มีหลายความหมายมากเลยคำว่า affair เนี่ยแปลว่าธุระ ถ้า international affair ข่าวระหว่างประเทศ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้คำว่า love affair เนี่ยมันเป็นคำที่ความหมายไม่ค่อยดีนะลูก แปลว่ามีชู้ ระวังนะ แล้วบอกว่ามีธุระด้านความรักใช้คำว่า love affair ไม่ได้คนจะเข้าใจผิดนะคะ ข่าวหนักอีกอันหนึงก็คือข่าวด้าน crime หรืออาชญากรรมนั่นเองนะคะ crime แปลว่าอาชญากรรม crime scene ก็คือสถานที่เกิดเหตุนะสถานที่เกิดอาชญากรรมนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาชญากรล่ะลูก ใช้คำว่า criminal โอเค แต่นอกจากข่าวหนักๆแบบนี้ก็ยังจะมีข่าวอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเบาลงมาหน่อยแต่เป็นข่าวเฉพาะทางนะ มีอะไรบ้างอย่างเช่น business and finance business and finance ก็คือข่าวพวก ธุรกิจต่างๆ หรือเรื่องการเงินต่างๆ พวกที่ต้องดูว่าหุ้นวันนี้ลงเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ ก็ต้องดูเรื่องข่าวด้าน business and finance ใครชอบเรื่องนี้ก็มาเป็นนักข่าวสายนี้ได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีข่าวเฉพาะทางอีกก็คือเรื่องของ science and technology science and technology ก็คือข่าวด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะอย่างเช่นดาวพลูโตไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นดาวเคราะห์ของเราแล้วเนาะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ ใครอยากจะรู้เรื่องของ gadget ต่างๆ ก็มาดูเรื่องเทคโนโลยีได้อะเมื่อกี้เราพูดข่าวหนักไปแล้ว ข่าวเฉพาะทางไปแล้วเรามาพูดเบาๆกันบ้าง ก็คือเรื่องของข่าวของ entertainment อันนี้ครูหญิงว่าทุกคนต้องชอบแน่ ๆ เลยใช่ไหม ตามข่าว celebrities นะ celebrities ที่เราเรียกว่า celeb celeb เนี่ยแหละลูกออกเสียงให้ถูกอ่านว่า celebrities celebrities แปลว่าผู้มีชื่อเสียงนั่นเองนะ เราดูข่าว entertainment เพื่อดูเรื่องของ superstar หรือซุปตาที่เราเรียกกันนะหรือ celebrities นอกจากข่าว entertainment แล้วก็ยังมีข่าวอีกประเภทนึงคือข่าวกีฬานั่นเองนะคะ กีฬาเนี่ยเราเรียกว่า sport แต่ไปดูดีๆนะ ลองสังเกตค่ะที่รักลองไปดูนะลูก ถ้าเป็นแบบอังกฤษนะ sport ไม่เติม s แต่ถ้าเป็นแบบอเมริกัน sport เติม s นะคะ งั้นสองที่นี้ใช้ไม่เหมือนกันเสียทีเดียวเราก็ดูหน่อยว่าเราจะไปคุยกับใคร คนที่เราไปคุยด้วยไปเขียนด้วยเนี่ยอยู่ที่ประเทศไหน และอันสุดท้าย ต้องเจอทุกช่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าฝนตกหนักนะคะ ก็คือเรื่องของ weather forecast นั่นเอง weather นะคะตัวเสียง th ต้องออกให้ถูกนะ weather คืออากาศ forecast cast แปลว่า throw คือโยนไปเนาะ โยนไปข้างหน้า fore แปลว่าก่อน ก็คือบอกก่อนว่าอากาศที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง อยากจะทำงานด้านนี้ต้องรู้ประเภทข่าวนะคะ ฝากคำศัพท์ไว้ค่ะ